สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ล้วงลึกลงไปอีกนิดนึงกับคลิปนี้ อี พี หนึ่ง นะคะ ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงแรกปักแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็จะมีทั้งดวง แบบทั่วๆไปนะคะ แล้วก็มีทั้งการให้คำแนะนำและ บอกถึงทางออกของปัญหานะคะ ของชาวราศีสิงห์ค่ะ วันนี้ครูA ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่จะมาทำนายดวงชะตาเพื่อที่จะส่งพลังงานจากไพ่ทาโร่สู่ชาวราศีสิงห์ปักแรกกันค่ะ ในปักแรกวันที่หนึ่ง ถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะพบกับเรื่องใดบ้าง ขอเป็นตัวแทนชาวราศีสิงห์ค่ะ เลือกไพ่ทั้งหมด สิบ ใบ สิบ ใบต่อไปนี้ ไพ่ทาโร่ต้องการที่จะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์บ้าง ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และใบสุดท้าย ใบที่สิบ พลังงานของไพ่ทาโร่ของชาวราศีสิงห์ ในปักแรก ใบแรกนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ที่แสดงถึงความ ปรารถนาที่มีหลายอย่างที่คุณอยากได้ มีหลายเรื่องที่คุณ คิดเอาไว้แล้วคุณอยากจะทำมันให้สำเร็จ ปัญหาของ เจ็ดถ้วยคือ มันเยอะเกินไป แล้วก็ไม่รู้จะเลือกอะไร ถ้ามองในด้านของความรักหมายถึงคนที่เข้ามามีหลายคนทำให้คุณตัดสินใจเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครดี ถ้าในด้านการงานถ้าคุณไปสมัครงานไว้ก็สมัครงานหลายที่ ถ้าด้านชีวิตโดยทั่วๆไปก็คือ ในหัวสมองเต็มไปด้วยเรื่องราว ภาระงานเยอะแยะมากมาย แต่ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีนะคะ เพราะฉะนั้นทางออกของไพ่ เจ็ดถ้วยก็คือโฟกัสสิ่งที่สำคัญที่สุดเรียงลำดับ ก่อนหลังนะคะแล้วจากนั้นคุณก็เลือกทำทีละอย่างทำไม่หมดไม่เป็นไร อย่างแรกขอให้สำเร็จก่อนนะคะอย่าไป วุ่นวะวุ่นวายแล้วเสร็จแล้วก็รนจน ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณชาวราศีสิงห์นี่ก็เป็นไพ่แห่งการแนะนำว่าให้เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใบที่สองค่ะ เห็นไหมคะคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจเลือกจริงๆเลยนะคะไพ่สองดาบเป็นไพ่แห่งการตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจเลือกให้ดีแล้วก็ ลงมือทำต้อง take action นะคะมีแค่ไอเดียมีแค่ความคิด สิ่งนั้นไม่สำเร็จค่ะต้อง take action ลงมือกระทำมันถึงจะเห็นผลว่ามันจะสำเร็จหรือมันจะไม่ได้เรื่องอย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำแล้วนะคะไม่ใช่แค่เพ้อฝันอย่างเดียวเสร็จแล้วก็ฝันถึงความสำเร็จฝันถึงว่ามันจะล้มเหลวไหมมันไม่เกิดประโยชน์อะไรค่ะ ใบที่สาม ใบนี้นะคะไพ่ สี่ถ้วยใช่ไหมคะอ๋อสองสี่หกไพ่หกถ้วยนะคะไพ่หกถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่สามจิตใจของคุณสิ่งที่คุณคิดอยู่คุณคิดอะไรคุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะคุณ อาจจะอยู่ในภวังค์ของการ ย้อนกลับไปในอดีต back to the ไม่ได้ future นะ back to the past นะคะ สิ่งเหล่านี้ถามว่าการนึกย้อนถึงอดีตเนี่ยมันมันดีไหม มันเสียเวลา การที่คุณไปนึกย้อนถึงในอดีตแล้วคุณไม่ได้ทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดผลเกิดรูปเกิดร่างอะไรเนี่ยมันเสียเวลาเขาเรียกว่าคิดเพ้อเจ้อนะคะชีวิตของคนเรามันอยู่กับปัจจุบัน อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วคุณกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่คุณจะได้อย่างหนึ่งจากอดีตก็คือประสบการณ์ อดีต มันจะสอนให้คุณรู้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วคุณเผชิญกับสิ่งนี้มาแล้ว ผลมันจะเป็นยังไงนั่นคือประสบการณ์คุณใช้ประสบการณ์จากอดีตมา สร้างสรรค์ เรื่องราวเหตุการณ์ชีวิตคุณในปัจจุบันเพื่อที่จะ ก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมไม่ซ้ำรอยเดิมนะคะ ใบที่สี่ครอบครัว ครอบครัวได้ไพ่ Judgment การตัดสิน หมายความว่าครอบครัวของคุณน่ะ จะ ได้ ทำ หรือเป็นการเกิดเหตุการณ์อะไรที่ มันเป็นผลจากการกระทำของคุณ คุณจะได้ รู้เรื่องนะคะ เช่นตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณทำดีกับครอบครัวมาโดยจะโดยตลอดนะคะ เขาจะรู้ เขาจะซาบซึ้งในความดี สิ่งที่คุณทำเพื่อเขามาตลอด แต่ถ้าตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณไม่ได้ดูแลครอบครัว คุณทอดทิ้ง คุณโหดร้ายกับครอบครัว คุณจะได้รู้แล้วค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันส่งผล ลบๆกับคุณยังไง คุณจะถูกตัดสินแล้วค่ะ คุณจะได้รับผลของการกระทำของคุณแล้วค่ะ และเรื่องนี้เกี่ยวกับครอบครัว อาจจะหมายถึงคนรัก พ่อแม่ ลูกนะคะ ภายในครอบครัวนี่แหละค่ะ ที่ผ่านมาคุณ Lucky in Love นะคะ เดือนที่แล้วหรือเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะ Lucky in Love ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ Lucky in Love แล้วก็ คุณอาจจะน้ำหนักขึ้นก็ได้นะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พอมาเดือนนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องฟิตร่างกายลดน้ำหนักแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ถ้วยก็เป็นภาชนะสำหรับการกินนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ไพ่ใบนี้นอกจาก Lucky in Love แล้วเนี่ย คุณจะอิ่มเอม อิ่มเอิบ อาจจะน้ำหนักขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่ห้า ได้ไพ่ Knight Knight ถ้วย Knight of Cup นะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์เนาะ เดือนนี้ครึ่งเดือนนี้นะคะ บุคลิกภาพของคุณน่ะจะโดดเด่น คุณจะทรงเสน่ห์ ใครเห็นใครรัก พูดจาอะไรก็ถูกใจคนรอบข้าง คนที่เราคอนเน็กด้วย ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าในเดือนนี้ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ความรัก กับคนที่คุณหมายปองไว้เริ่มได้เลย เพราะไพ่ทรงเสน่ห์ดวงเสน่ห์ของคุณขึ้นแล้วนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดสิ่งที่มันเป็น talent สิ่งที่มันเป็น ตัวตนของคุณเนี่ย ดิฉันคิดว่าคุณคิดถึงเงิน คุณอยากรวย คุณอยากมีเงินเยอะๆ คุณอยากได้ทรัพย์สมบัติบ้านที่ดินนะคะ คุณอยากรวยว่างั้นเถอะ อ่ะ ทีนี้จะมาดูว่าแล้วคุณจะได้สมหวังไหม ไพ่ใบต่อมา ใบใบที่แปด บอกว่าให้คุณลงมือทำงานค่ะ อย่าไปฝันเพ้อลมๆแล้งๆ ฝันว่าจะถูกหวย งวดวันที่หนึ่งเนี่ย หรือวันที่สิบหกเนี่ย ขอถูกหวยเถอะ คนที่จะถูกหวยเนี่ยมันมันน้อยมากนะคะแต่คนที่จะลงมือทำงานแล้วได้เงินเนี่ย มันเห็นผลเลยนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเขาแนะนำว่าถ้าคุณอยากรวยคุณต้องลงมือทำค่ะแล้วจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีเขาเรียกว่า productive นะคะเวลาลงมือทำอะไรแล้วแล้วมันได้รับผลลัพธ์ที่ดีมันเห็นผลน่ะมันก็จะได้ไพ่ใบนี้ละค่ะนะคะเพราะฉะนั้น เลิกฝันหยุดขี้เกียจลงมือทำ take action แล้วรวยค่ะ ต่อไปนะคะใบที่เก้าไพ่สามถ้วย อยากมีความรักอยากสมหวังในความรักบางคนอยากอาจจะอยากมีกิ๊กก็ได้นะคะอยากมีเพิ่มขึ้นมาอีกสักคนนะคะ สิ่งที่คุณอยากนี้มันจะทำให้คุณมีความสุขใช่ไหมคุณอยากมีแฟนคุณอยากมีความรักคุณอยาก ร่วมกิจกรรมที่ทำทำทำให้ไม่ได้ร่วมกิจกรรมรักนะคะ <laughs> มันมันก็อาจจะมีนะคนรักกันเนาะเพราะฉะนั้นร่วมกิจกรรมที่สร้างความรื่นรมทางด้านความรู้สึกจิตใจและหัวใจนะคะก็สิ่งที่คุณปรารถนาเนี้ยจะเป็นจริงได้ไหมไพ่ใบต่อไปคือไพ่สอง ไม้เท้า ดิฉันคิดว่าคุณจะสมหวังนะถ้าคุณอยากมีความสุขคุณอยากมีแฟนคุณอยากมีคนรักหรือคุณอยากมีลูกก็ได้อ่ะ มันทำคนเดียวไม่ได้ของอย่างนี้คุณต้องมีคู่ค่ะคุณต้องมี partner ค่ะคุณจะต้องมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันบอกจุดประสงค์ของตัวเองถ้าคุณเล็งใครไว้นะคะคุณอยากสานสัมพันธ์สร้าง relationship กับเขาก็ต้องสื่อสารค่ะต้องคุยกันต้องบอกนะคะหาวิธีอันชาญฉลาดแต่คุณทำได้อยู่แล้วเพราะว่าดวงเจ้าเสน่ห์ของคุณน่ะมันขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นลงเลยนะคะลงมือปฏิบัติ take action เลยรักใครชอบใครให้สื่อออกไปให้บอกออกไปนะคะอาจจะไม่ใช่เดินต้องต้องไปบอกกับเขามันต้องมีเทคนิควิธีการนะคะเยอะแยะมากมายไปค้นหาความรู้นะคะและ อีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าใครที่กำลังกำลังอยากจะแบบว่าอยากจะ หางานอยากจะทำงานอยากได้งานใหม่อ่ะอยากได้งานเยอะๆอ่ะนะคะดวงคุณปักแรกนะคะหนึ่งถึงสิบหกกรกฎาคมหกสี่เนี้ย คุณลงมือได้เลยคุณออกไปสมัครงานได้เลยคุณไปติดต่อได้เลยนะคะ สถานที่ต่างๆที่จะเป็นแหล่งซึ่งให้คุณได้ทำงาน คุณต้องออกไปติดต่อแล้วค่ะแล้วคุณจะดวงดีคุณจะโชคดีถ้ามัวคิดเพ้อฝันอยู่ไม่ได้ผลค่ะต้อง take action ลงมือทำได้เลยจะได้รู้กันไปเลยนะคะว่าสำเร็จหรือ ล้มเหลวนะคะไม่ใช่ว่ามามัวฝันเพ้ออย่างเดียวอันนี้ไม่ได้ดิฉันไม่ส่งเสริมเลยใครที่แบบว่ามัวแต่มโนคิดฝันเนี่ยดิฉันเชื่อในเรื่องของการ take action การลงมือทำค่ะนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้จะมาดูคำแนะนำนะคะ ด้วยไพ่ Oracle กันว่าสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะแนะนำวิธีการออกจากปัญหาของคุณ ถ้าชาวราศีสิงห์พบเจอกับปัญหาใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาขนาดกลางย่อมเยาหรือขนาดใหญ่โตมหึมาแทบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ วิธีที่จะทำตัววิธีที่จะคิดมันต้องเริ่มจากความคิดก่อนนะคะ มีไอเดียมีความคิดก่อนแล้วค่อย take action ลงมือปฏิบัติแล้วจะออกจากปัญหาได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณพบเจอนะคะ ถ้าราศีสิงห์บางคนที่พบเจอปัญหาอุปสรรคจะใช้วิธีคิดเพื่อที่จะสร้างเส้นทางออกจากปัญหาอุปสรรคนั้นอย่างไร ขอไพ่ Oracle ได้ช่วยแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ มาแล้วได้ไพ่ใบนี้นะคะ ได้ไพ่ใบนี้เรียกว่า drum ที่แปลว่ากองอะค่ะนะคะ Dream and Journey นะเขาให้มาว่า Dream ความฝันเห็นไหมคะ มันก็จะต้องเริ่มกับความฝันก่อน แล้วก็ Journey Journey คือเส้นทาง เส้นทางที่เราจะต้องเดินไป เราจะต้องลงมือทำไป เพื่อไปถึงยังความฝัน โอ้ มันช่างเหมือนกับที่ได้ทายไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ปัญหาของคุณหรืออุปสรรคของคุณที่พบเจอ หรือสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการนะคะ คุณจะทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงได้ การก้าวข้ามอุปสรรค การหลุดพ้นจากปัญหาได้ ต้องเริ่มมาจากการ dream คิดก่อน ฝันก่อนว่าเราจะต้องออกไปจากปัญหานี้ให้ได้นะ เรามีความปรารถนาก่อนนะคะ แล้วจากนั้นคุณก็เริ่มหาทางค่ะ journey หาเส้นทางที่จะออกจากปัญหานะคะ แล้วจากนั้นลงมือทำอ่ะเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่เขาแนะนำก็คือตามนี้นะคะ Dream and Journey จากนั้นเส้นทางที่คุณจะออกจากปัญหา หรือทำสิ่งที่คุณปรารถนาให้มันสำเร็จได้ ก็จะต้องเป็นไปตามเส้นทางที่คุณไปสืบค้นไปค้นหาไปหาความรู้มา แล้วก็เดินทาง take action ทำทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดิฉันทำนายเนี่ยดิฉันทำนายเพื่อที่จะสื่อพลังงานจากไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลที่มันเป็นพลังงานบวกเท่านั้นนะคะ สื่อถึงคุณรับพลังงานไปเหมือนคุณรับพรนะคะ เพราะว่าดิฉันเชื่อในเรื่องของพลังงานแห่งการคิดบวกการคิดลบ ตัวดิฉันเองน่ะผ่านเรื่องราวประสบการณ์แย่ๆมาเยอะแยะมากมายนะคะ จนอายุปูนนี้แล้วโอ้โหพูดเหมือนแก่มากเลยนะคะ ดิฉันก็วัยกลางคนแล้ว ดิฉันผ่านเรื่องราวร้ายๆแทบเอาชีวิตไม่รอดมาก็เยอะผ่านเรื่องราวดีๆมาก็มีบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ศึกษาวิธีทางที่จะพ้นจากความทุกข์นั่นเอง แล้วดิฉันก็พบว่าการคิดบวก มันจะดึงดูดเราออกจากความทุกข์ได้ แล้วก็ช่วยดึงดูดคนที่ดีที่คิดบวกเหมือนเราเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเรา พิสูจน์มาแล้วเรียบร้อย อันนี้ใช้ได้นะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ได้ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์และออกจากปัญหาได้ แล้วก็มีชีวิตต่อไปนะคะ ความทุกข์มันไม่ได้เกิดกับเรา ตุ้มเดียวเหมือนระเบิดปรมาณูแล้วตายนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะลงมาเหมือนฝนตกอะค่ะ พอฝนตกมาเปียก เสร็จแล้วฟ้าก็สว่าง ฝนก็หยุด รุ้งก็ขึ้น ถ้ามันตกตอนกลางวันมันมีแดดมันจะมีรุ้งเนาะ รุ้งขึ้น ถ้าเรา เห็นรุ้ง เราเห็นความหวัง แล้วเราก็จะ ก้าวเดินต่อไป เพื่อที่จะให้ไปยังที่เราหวัง แล้วก็หลุดพ้นออกจากปัญหา ณ วันใดวันหนึ่ง เวลาใดเวลาหนึ่ง จนได้ มันเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นให้ความหวังเนาะ ใครที่พบกับปัญหาตอนนี้นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าชาวราศีสิงห์เท่าที่ดิฉันทำนายมาตั้งแต่มิถุนาเนาะ จนถึงกรกฎาโดยรวมนะคะ ชาวราศีสิงห์เป็น เป็นคนที่โชคดีอ่า เริ่มต้นที่จะโชคดีดวงขึ้นแล้วนะคะ มาสองเดือนแล้ว แต่ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเป็นล้านคนนะคะ การทำนายของดิฉันอาจจะตรงกับท่านไหนบ้าง และก็อาจจะไม่ตรงกับท่านไหนบ้างนะคะ ดังนั้นดิฉันก็พยายามที่จะให้กำลังใจและสื่อพลังงานบวกให้กับคุณทุกคนนั่นเองค่ะอ่ะ ทีนี้ขอพลังงานจากไพ่ Oracle นะคะ เด็กนี้ชื่อเด็กว่า Misty Wisdom นะคะ Misty of Wisdom ดิฉันดูดูพลังงานของไพ่แล้ว พลังงานของไพ่เหมือนกับการให้พร แล้วก็ แนะนำให้พรแล้วก็แนะนำนะคะ ส่วนเด็กที่ดิฉันดูไปเมื่อสักครู่ชื่อว่าเด็ก Angel and Angel and um, Ancestor เป็นเด็กที่จะให้เป็นสำรับเด็กแปลว่าสำรับเป็นเป็นเด็กที่จะให้ในเรื่องของทางออกของปัญหาวิธีการแก้ไขปัญหานะคะะขอคำแนะนำหรือให้พรอะไร กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะอูดิฉันชอบมากเลยอะไพ่ใบนี้ เพิ่งจะทำการสัมภาษณ์ไพ่ไปได้ สักพักหนึ่งนะคะ สัมภาษณ์ไพ่ก็คือการดูไพ่แต่ละตัวแต่ละใบนะคะแล้วก็รู้สึกถึง รูปภาพแล้วก็ความหมายของคำอธิบายนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้มาว่า go with the flow นะคะใบนี้นะคะ go with the flow อ่ะความหมายก็คือ let things happen ปล่อยให้มันเป็นไปปล่อยให้มันเป็นไป let it go เคเซลาเซลาเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ มันเป็นมันเป็นคำพูดที่ เป็นสัจธรรมมากๆเลยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดปล่อยให้มันเป็นไปนะคะถ้าถ้าท่านอยากจะรู้จากคำนี้ให้มากขึ้นดิฉันแนะนำให้ไปฟังเพลงเคเซลาเซลานะคะดูใน YouTube นะนะแต่ว่าอย่าลืมติดตามดิฉันก่อนนะคะเนี่ยเราจะได้มาส่งพลังงานบวกแบบนี้ให้กันเสมอๆนะคะก็ ปล่อยให้มันเป็นไป อะไรก็ตามที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราไม่ได้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถที่จะสั่งเรื่องต่างๆได้ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ค่ะสิ่งที่เรา control ได้ควบคุมได้คือตัวเราเองค่ะแต่คนอื่นสภาพแวดล้อมโลกใบนี้นะคะเรา control ไม่ได้เพราะฉะนั้น let it happen ค่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปเคเซลาเซลานะคะอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะจากไพ่ Oracle ชุดที่สอง เอาละค่ะการทำนายของดิฉัน เป็นการทำนายแบบ general reading ชาวราศีสิงห์มีเป็นล้านคนเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการทำนายแต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่ดิฉันทำนายดิฉันเน้นการทำนายแบบ positive นะคะแบบบวกให้พลังงานบวกพลังงาน positive กับคุณค่ะ ท่านไหนที่เจอดิฉันคลิปนี้เป็นคลิปแรก ความบังเอิญไม่มีในโลกค่ะทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดวางจัดเรียงเอาไว้แล้วเราต้องเจอสิ่งนี้ก่อนแล้วไปเจอสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าพลังงานที่ดิฉันสื่อจากหน้าไพ่ส่งถึงคุณนั้นมันเป็นพลังงานที่มันตรงกับเคมีของคุณคุณก็กดติดตามดิฉันนะคะเพื่อที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีกมิฉะนั้นครั้งนี้ก็คงจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันเนาะเพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้ฟีดคนอื่นขึ้นมาแล้วคุณก็ดูไปตามฟีดเราก็คงจะไม่ได้เจอกันเพราะยูทูบเบอร์มีเป็นล้านๆคนนะคะก็วันนี้ถ้าเคมีตรงกันเราก็กดติดตามกันเนาะและก็ดิฉันขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกการติดตามทุกวิวที่ชมดิฉันนะคะดิฉัน ซาบซึ้งนะคะที่สิ่งที่ดิฉันทำออกมาแล้วมีมีคนดูมีคนเข้ามากดไลค์มีคนได้กำลังใจจากสิ่งที่ดิฉันทำนายนะคะดิฉันก็ต้องขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันกดไลค์ให้กำลังใจกันแล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์เริ่มมาขึ้นละมาขึ้นเยอะๆแล้วดิฉันดีใจมากเลยคอมเมนต์ที่ ส่งส่งกำลังใจให้กันนะคะเป็นขอบคุณบ้างสาธุบ้างแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์นะคะเชื่อไหมดิฉันได้ไอเดียจากการที่จะมาทำนายการทำนายไพ่เนี่ยมันมีแบบมาตรฐานอยู่นะคะเป็นเบสิกอยู่แต่การที่เราจะเพิ่มเติมอะไรที่เป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไปสรรหาความรู้เพื่อที่จะเอามาเพิ่มเติมสร้างสีสันประสบการณ์และความเยอะคุณภาพปริมาณที่มันเหมาะสมแล้วมันหลากหลายนะคะ ทุกคนต้องการความต่างความครีเอทีฟดิฉันดิฉันเชื่อว่าดิฉันเป็นคนที่มีความครีเอทีฟคนหนึ่งทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆจำเจนะคะดิฉันยึดถือ base พื้นฐานของของหน้าไพ่ความหมายทุกอย่างแต่ดิฉันจะพยายามหาอะไรมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพสูงขึ้นแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ปริมาณที่คุณได้เนี่ยให้มันคุ้มนะคะในในหนึ่งหนึ่งวิวที่คุณมาดูดิฉันเนี่ยคุณอยากดิฉันอยากจะให้คุณคุ้มอะรู้สึกว่าคุณคุ้มอะว่าคุณรู้สึกว่าคุณคุณได้อะไรจากสิ่งที่ดิฉันพยายามที่จะส่งมอบให้กับคุณนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทุกคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์เอามาเป็นไอเดียให้ดิฉันทำคลิปในครั้งหน้าให้มันให้มันดูมีรสชาตินะคะมีรสชาติเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันเสมอแบบนี้ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ได้รับดูดวงส่วนตัวแบบนี้ค่าครูนะคะแต่ค่าครูถูกมากนะคะอ่ะก็ถ้าสนใจนะคะก็กดลิงก์มาได้เลยดิฉันทิ้ง description ไว้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ description เรียบร้อยแล้วเป็นลิงก์ ไลน์ Official นะคะชื่อว่านายทาลอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแฮปปี้กับชีวิตอย่าไปคิดมากนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ